สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นแนวทางของหวยลาวประจำงวดวันที่ 3 ธันวาคมนะคะ งวดแรกของเดือนธันวาแล้วก็เดือนส่งท้ายของปี 2563 นะคะ สูตรที่เรานำมาให้ดูในชุดของคลิปนี้นะคะ เป็นสูตรเลขวิ่ง เป็นเลขวิ่งที่มาได้ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เน้นไปที่หลักใดหลักหนึ่งนะคะ สูตรที่เรานำมาใช้จะมีทั้งหมด 3 หลัก พันคูณ2นะคะ 1 หลัก ร้อยคูณ5 1 หลัก แล้วก็หน่วยบวกด้วย 7 นะคะ ก็จะมีตัวเลขประกอบทั้งหมด 4 ตัวนะคะ โดยมีเลข 7 เป็นเลขคงที่ของสูตร สำหรับสูตรนี้ย้อนหลังที่ 7 งวดนะคะ ก็เป็นสูตรระยะที่ค่อนข้างที่จะเริ่มเดินมา จะเรียกยังไงดีก็คือระยะกลางเกือบยาวนะคะ ก็คือ 7 งวดแล้ว ก็คัดมาให้ดูรับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็สามารถนำไปวิ่งได้นะคะ ไม่ห่วงสำหรับสูตรที่นำมาเผยแพร่ใน YouTube นะคะ ก็เริ่มจากวันที่ 9 นะ 9 แล้วก็นับไปจนถึงวันที่ 30 นะคะ สูตรก็คือหลักพันนะ ตามนี้เลย พันคือ 1 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 บวกด้วย100นะคะ คือเลข 5 5 5 ได้ 25 แล้วก็หน่วยนะคะ เป็นเลข 1 บวกด้วย 7 ทีนี้ก็ใช้ 2 นะคะ บวกกับ 5 ได้เท่ากับ 7 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 15 ตัวเลขที่เข้านะคะ เป็นเลข 5 5 5 2 ตัวนะคะ ก็จะมีหลักร้อย แล้วก็หลัก 10 ที่เข้า 2 ตัวนะคะ เพราะว่ารอบนี้เลข 5 มันซ้ำ 2 ตำแหน่ง งวดของวันที่ 12 นะคะ หลักพันรอบนี้คือ 6 คูณ 2 เป็น 12 หลักร้อยคือ 5 คูณ 5 ได้ 25 หลักหน่วยเป็น 9 นะคะ บวกด้วย 7 2 บวก 5 ได้เท่ากับ 7 7 บวกกับ 9 7 บวก 9 ได้เท่ากับ 16 6 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 13 นะคะ วันที่ 16 ผลออกมาเป็นตัวเลข 5453 นะ ตัวเลขที่เราได้คือเลข 3 รอบนี้เข้าที่หลักหน่วยนะคะ งวดต่อไปหลักพันคูณด้วย 2 5 คูณ 2 ได้เท่ากับ 10 หลักร้อยก็คือ 4 คูณ 5 ได้เท่ากับ 20 หลักหน่วยนะคะเป็นเลข 3 บวกด้วย 7 3บวก7ได้เท่ากับ10เอาเลขหลักหน่วยมาใช้นะคะก็คือจะเป็นเลข0วันที่18นะคะผลออกมาเป็น0819ในตัวเลข0ตัวนี้นะคะรอบนี้กลับเข้าไปที่หลักพันนะเริ่มกระจายทุกหลักแล้วนะคะก็จะมี110หน่วยแล้วก็พันนะคะ งวดต่อไปหลักพันเป็นเลข0นะคะคูณ2ได้0หลักร้อยรอบนี้คือ8 8 5ได้เท่ากับ40หลักหน่วยเป็น9นะคะบวกด้วย7คงที่9บวกกับ7ได้เท่ากับ16เราได้เป็นเลข6ตัวเดียวออกมานะคะวันที่19 6 9 2 3นะรอบนี้ก็ได้ที่หลักพันเหมือนเดิมนะคะที่เป็นเลข6งวดต่อไปนะคะหลักพันเป็นเลข6คูณกับ2ได้12บวกด้วยหลักร้อยคูณกับ5 9 5นะคะได้45หลักหน่วยเป็นเลข3บวกด้วย7 2บวก5ได้เท่ากับ7 7บวก3ได้10 10บวก7ได้17วันที่23นะคะผลของหวยลาวก็ออกมาเป็น0874นะคะเลข7รอบนี้เข้าไปที่หลัก10นะคะก็เป็นตัวเลขที่กระจายอยู่นะคะแต่หลักร้อยกับหลักหน่วยยังเห็นแค่อย่างละ1ครั้ง ต่อไปนะคะหลักพันคือ0คูณ2ได้เท่ากับ0หลักร้อยรอบนี้คือ8คูณ5ได้เท่ากับ40หลักหน่วยเป็นเลข4บวกกับ7 4บวก7ได้11วันที่26นะคะ0911รอบนี้มันเข้า2ตำแหน่งเพราะว่าเลข1เป็นหลัก10กับหลักหน่วยนะคะก็ได้2ตำแหน่งสำหรับในรอบนี้ เผอิญมันเป็นเลขซ้ำนะคะก็ ไม่รู้จะปักหลักตรงไหน ต่อไปนะคะหลักพันของเราเป็นเลข0หลักร้อยคือ9คูณ5ได้45หลักหน่วยเป็น1บวกกับ7 5บวก1ได้6 6บวก7ได้13วันที่30นะคะที่เราเห็นก็คือ7603เลข3นะคะรอบนี้เข้าที่หลักหน่วย สำหรับงวดของวันที่30นะคะเอาไว้วิ่งงวดของวันที่3หลักพันเป็นเลข7 7คูณ2ได้14หลักร้อยคือ6 6 5ได้เท่ากับ30แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยนะคะเป็น3ปิดท้ายด้วย7 4 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 7 นะคะ 7 บวก 7 ได้เท่ากับ 14 เราได้เป็นตัวเลข 4 ออกมานะคะ จากสถิติมันระยะ 7 งวดนะคะ ย้อนหลัง 7 งวด ได้เป็นเลข 4 แต่ถ้าจะให้ดูย้อนหลังทั้งสูตรนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ กระจายนะคะ กระจายตัวแต่ว่าเข้าที่หลักร้อยเนี่ยแค่งวดเดียว ที่เป็นเลข 5 ตัวนี้นะคะ ถ้าจะเข้าบ่อยก็คงจะเป็นหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะ หลักพันเข้า 2 ครั้งนะคะ แล้วก็ 10 กับหน่วยเนี่ยเข้า 3 ครั้งนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่ชอบสูตรเลขวิ่งแบบนี้นะคะ เลข 4 ตัวเดียวสำหรับงวดของวันที่ 3 นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สรุปเลขวิ่งจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ